นกเป็ด บินเป็นฝูงเลย หกโมงเช้า ครึ่ง เนี่ยดูแล้วนี่นี่ โอ้ยเยอะเลยอ่ะอุ้ยมาบานเลยนั่น ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นหรอกอันเนี้ย
ฮะ
อันเนี้ยไม่เห็นหรอก
ดูอย่างเงี้ยแล้วมันบินไปไหนไม่รู้ด้วย
เออน่ะเยอะเลยอ่ะ
นั่นนั่นนกอะไรนั่นตัวเบลอเลยนั่นแอร์เห็นไหม นี่
แล้ว
นกกระสา มันยังมืดอยู่ลุง แต่ในกล้องเห็น นี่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 ลุงมากันดิ มัน อุ้ยอันนี้นี่นี่ เฮ้ยนกนกอะไรอะลุง เป็ดน้ำเหรอ โอ้ยเป็นฝูงเลย มันมืดไปหน่อย แต่บินแต่กล้องเห็น